นี่เหรอวะ เบนซ์เทอดไทยที่เขาว่าซื้อพระราคาดีๆ ต้องลองหน่อยเว้ย เฮ้ยเบนซ์เทอดไทยอยู่เปล่า
ครับพี่ ใครครับ
พอดีพี่เอาหลวงพ่อแดงมาปล่อยหน่อยรุ่นแรก เขาว่าซื้อพระราคาดีจริงหรือเปล่า
ครับพี่ไหนขอน้องชมหน่อยครับ ตกใจหมดเลยพี่ นั่งก่อนครับพี่
ตีดีๆนะราคาอย่าให้ผิดหู
ครับพี่ มือสั่นเลยกู พระแดงรุ่นแรกครับพี่ ดูง่ายครับ ตีไว้เท่าไหร่ครับพี่ชาย
เปิดมาเลย ถูกใจแล้วปล่อยเลย
สภาพมันเปิดหน่อยนะพี่ สัก400,000ได้ไหมครับ
ขอสัก450,000ได้ไหม
450,000เลยเหรอพี่ โอเค
พี่มาไกลด้วย
โอเค น้องจบให้ครับ
มันต้องอย่างนี้เดี๋ยวเว้ยของจริงเว้ยเบนซ์เทอดไทย ไม่พูดเยอะ
ครับ เหี้ยดุขนาดนี้จะให้กูพูดเยอะไงอะ โอเคครับพี่ ขอบคุณมากครับ
อ๋อโอเคขอบใจมากน้อง
เดี๋ยวรับเงินที่ทีมงานนะครับพี่ชาย
รู้เรื่อง
ครับ ขอบพระคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ว่าเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงหมูจุ่ม สุกี้รวมไป
โอ้โห ตุกกี้รวมเลยนะพี่นะ
ไอ้น้องรักเบนซ์เทอดไทย
โอ้โห พระอะไรครับ
เป็นพระเก่าของแม่ผมครับ
ปากน้ำ กะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เดี๋ยวพี่ดูให้ อันนี้ปากน้ำรุ่น3น้องชาย แบบเนี้ยแท้ แต่ที่สำคัญน่ะ พี่ไม่กล้าแกะเนี่ย สำคัญตรงเนี้ย ถ้าแกะมากลัวจะแตกแน่ อันนี้แท้อยู่แล้ว แท้ตาเปล่า แต่สภาพหย่อน แบบนี้เขาเรียกว่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่น2 ปี249กว่า เห็นปะ มันแบบเลี่ยมชิดเลยอ่ะ แล้วมันแบบมันลานหมดแล้วเนี่ย นึกออกปะ
ครับ
คือถ้าสวยๆเนี่ย มันก็ประมาณแสนถึง200,000 แสนกว่าบาท รุ่น3อะนะ ไม่ใช่รุ่นแรก ถ้ารุ่นแรกสวยๆหลักล้าน แต่อันนี้เป็นรุ่น3 สวยๆก็แสนกว่าบาท แต่พระเนี่ย โอ้โห พี่ไม่กล้าแกะว่ะ แต่หน้าตายังติดสวยนะ สมยังชัด เอาอย่างนี้ ปากน้ำเนี่ยใจแม่เขาคิดอยากได้เท่าไหร่
ประมาณ20,000เลย
อ๋อ20,000นี่เกินอยู่แล้วปากน้ำรุ่น3พี่เบนซ์ให้สัก 45,000 ได้ไหมพี่เบนซ์น่าจะขายได้ประมาณ 50,000 ปากน้ำรุ่น3นะ
ครับ
เนี่ยมันดูดิมันเลี่ยมติดอย่างนี้เลยแกะก็แกะไม่ได้ดูดิข้างหลังเลี่ยมปิดอย่างเงี้ยคือซื้อนี่ซื้อวัดดวงเลยนะถ้าสมมติว่าแกะออกมาแล้วแตกนี่ก็ถือว่ารับผิดชอบตัวเอง อันเนี้ย 45,000 ส่วนอันเนี้ยสวยๆแสนกว่าบาทแต่พี่เบนเคยแจ้งในทุกคลิปเลยว่า พระเนี่ยถ้าไม่สวยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะหรือไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทวดหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมถ้าไม่สวยเนี่ยถูกเลย นะราคาเนี่ยสมมติจาก 100% เนี่ยเหลือ 30% เลยองค์เนี้ยพี่เบนขอซื้อ 30,000
ได้ครับพี่
ได้ไหม
ได้ครับ
เพราะเงินเนี่ยรุ่น2ขอซื้อ 30,000 แล้วก็ปากน้ำรุ่น3ขอซื้อ 45,000 รวมเป็น 75,000 โอเคไหม
โอเคครับพี่
โอเคไหม
ครับ
และ ไม่ขอเพิ่มอะไรเลยเหรอคือมั่นใจเลยเหรอ
ผมเชื่อใจพี่
อ้าวแล้วรู้จักพี่มาจากไหนเนี่ย
ผมเห็นใน TikTok ครับพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับพี่
โอเคงั้นพี่เก็บนะ
ครับพี่
75,000 บาท แม่จะเอาอยากได้เท่าไหร่นะ
อยากได้20,000
อยากได้ 20,000 อันนี้บอกแม่มันแท้ดูง่ายพระแท้ดูง่ายทุกองค์เนี่ยแสดงว่าบ้านน้องเนี่ยพระแท้ดูง่ายแต่ คือพระมันหย่อนสวย เท่านั้นเอง พระมันหย่อนสวยคือถ้าสวยๆเนี่ยนะอย่างเงี้ยแสนกว่าบาทอย่างนี้ก็แสนกว่าบาทสวยๆเนี่ยคู่นี้ต้องมีเกือบ 300,000 สบายๆเลยแต่พอไม่สวยเนี่ยมันก็ราคาเหลือประมาณนี้โอเคเดี๋ยวโอนตังให้น้องด้วย 75,000 บาทโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
นะครับน้องเขาเอามาปล่อยนะครับก็คือมีปากน้ำนะฮะรุ่น3นะครับสภาพน่ารักแต่หน้าตาคือติดชัดกลัวอย่างเดียวกลัวแบบ จะแกะออกไม่ได้อะเพราะถ้าแกะออกนี่แตกแน่นะครับและอีกองค์หนึ่งนะฮะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่น2นะครับ แบบนี้สวยๆแสนกว่าบาทนะครับผมตีซื้อ 30,000 นะคะอย่างที่บอกฮะพระหย่อนเนี่ยราคาหายไป 30% เลย นะครับแต่ได้ศักดิ์ศรีรุ่น2นะครับเอาเป็นว่า นะครับถ้าใครนะครับมีพระเครื่องพระบูชานะครับอยากได้เงินสดแบบน้องเขานะครับไม่รู้ราคาไม่เป็นไรนะครับเบนเทอร์ไทยจะเป็นคนแจ้งราคาให้และดันราคาให้เต็มที่นะครับยังไงมีพระแท้พระเครื่องพระบูชากระเพาะปลาเก่านะครับสามารถส่งมาที่ LINE Official นะครับ @benz88 นะครับถ้าผมเบนเทอร์ไทยดูชอบนะครับจะนัดมาเจอที่ร้านนะครับที่สาขาเทิดไทยและสาขา SC สายใต้นะครับหรือถ้าไม่สะดวกนะครับเดี๋ยวเบนเทอร์ไทยไปหาถึงที่โอเคครับยังไงฝากติดตามเบนเทอร์ไทยไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ